ผู้หญิงคนนี้รถไฟไหม้แต่ที่ไม่ไหม้ตามคือขวดน้ำรักโลกของเธอ เฮ้ย แก งงอะดิ อ่ะ ดูเอง
Yesterday still has ice in it.
เห็นละทึ่งสุดๆ ในคลิปก็คือแบรนด์ Stanley นะ สาย green น่าจะรู้จักกันดี คือเอาจริงแก้ว tumbler ก็เป็น choice ในการรักโลกอยู่แล้ว และแก้วของ Stanley เองส่วนหนึ่งก็ผลิตมาจากวัสดุสแตนเลสรีไซเคิลและ upcycle ทั้งหลายด้วย โดยบริษัทตั้งเป้าไว้อย่างน้อย 50%ของ Product รวมถึงตัว packaging ที่จะเลิกใช้พลาสติกและเปลี่ยนมาใช้กระดาษรีไซเคิลแทน โดยจะทำให้สำเร็จภายในปี 2025 นี้ ซึ่งจริงๆ ตัวแก้วสามารถรีไซเคิลได้ 100%เลยนะ เพราะทำมาจากเหล็ก กระบวนการการผลิตก็สร้างคาร์บอนน้อยกว่า อย่างฝาแก้วรุ่นนี้ก็ผลิตมาจากขยะทะเลหรือที่ชงกาแฟดริปอันนี้ก็ไม่ต้องใช้กระดาษกรอง ช่วยลดขยะไปได้อีก อ่ะ แต่พอได้ยินว่ามีส่วนผสมของวัสดุรีไซเคิลก็อาจจะเอะนิดนึง ว่ามันจะทนทานใช้ได้นานจริงไหม แต่ดูจากคลิปแล้วบอกได้เลยว่าทนประสิทธิภาพไม่ลดลงแน่นอน คือซื้อครั้งเดียวใช้ได้ทั้งชีวิตตามคติของแบรนด์ เหลือเชื่อเลยว่าแก้วที่ดูธรรมดาธรรมดาจะทนความร้อนและเก็บความเย็นและยังทนทานขนาดนี้ เลยพาไปรู้จักแก้วแบรนด์นี้ซะเลย